พี่น้องสวัสดีครับ วันนี้จะ มาลงคลิปเกี่ยวกับ ถังแตกพี่น้อง ถังแตกเราทำไง เนี่ยอย่างอันนี้มันก็แตกพี่น้อง อันนี้เป็นถังผสมปูนมันแตก พอมันแตกแล้ว ผมก็เอากาวใส่มันก็ไม่อยู่นะมันก็แตกอีกเหมือนเดิม มันไม่อยู่ แต่ทีนี้ ผมก็จะทำแบบนี้เนี่ยพี่น้องเห็นไหม ถ้าทำแบบนี้แล้วมันอยู่ดีเราใช้ผ้า แบบเนี้ยเป็นผ้ายืดพี่น้อง เสร็จแล้วทากาว ทาทั้งตัวนี้แล้วก็ทาทั้ง แผ่นผ้าแล้วก็ติดเข้าไป มันจะอยู่ได้ดีกว่า อยู่ได้ดีกว่ามันยืดหยุ่นได้ไม่งั้นมันก็แตกอีกพี่น้อง เนี่ยผมทำแบบเนี้ยเห็นไหมพี่น้องเนี่ยผมกำลังทำ แห้งหมดแล้วจะติดไหมเนี่ย ตายแล้ว เนี่ยพี่น้อง เนี่ยทำแบบเนี้ยพี่น้อง เนี่ย ใช้ผ้าทำอย่างเงี้ย เนี่ยรอยแตกมันก็เป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นี่รอยแตกเนี่ย แล้วก็ทำอย่างนี้ ตัวนี้เหมือนกันนี่ผมก็ทากาวไว้แล้ว พี่น้อง ผมทากาวไว้แล้วผมก็จะติดเลย ติดอย่างนี้ ติดอย่างนี้พี่น้อง เนี่ยมันจะอยู่ไหมเนี่ย พอผมปล่อยให้มันแห้งเกิน มันทำไม่ทันพี่น้อง กาวมันจะติดไหมเนี่ย ก็ทำอย่าให้มันแห้งเกินนะพี่น้องพอให้มันหนึบๆอ่ะพี่น้องก็รีบติดเลย อันนี้ผม เรียกมือกล้องก็เลยช้าหน่อย พี่น้อง กาวซีว่าอยากจะแห้ง อยากจะแห้งไปหน่อยมันไม่หนึบ แต่ปกติที่ผมทำอ่ะอยู่นะเนี่ยผมทำอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยพี่น้อง เนี่ยอยู่ น้ำไม่ออก ผมลองดูแล้วน้ำไม่ออกแล้วมันก็ทนทานกว่าที่เราจะเอากาวทาเฉยๆเนี่ย กาวก็ใช้กาว ไอ้เนี่ยนะพี่น้องใช้กาวโฟม เนี่ยไม่อยากจะอยู่ ทาใหม่พี่น้อง กาวมันแห้ง ผมทำช้าไปหน่อย ก็ไม่เป็นไรกาวอันนี้ยังไม่แห้ง เนี่ยเสร็จแล้วก็เอาผ้าปิดเข้าไป ถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่อยู่นะพี่น้อง ไม่อยู่เชื่อผมเลย ผมลองทำแล้วไม่อยู่ แต่ถ้าใช้ผ้า เสื้อยืดเราก็ได้ขาดๆนะพี่น้องเรามาตัด แล้วเราก็มาแปะอย่างนี้ อยู่พี่น้อง เนี่ย นี่ผมก็จะทำอีกรอยที่ผมขีดไว้แตกๆข้างนั้นเนี่ยผมก็จะทำอีก ทำอย่างนี้โอเคเลยอ่ะ ผมรับประกันพี่น้อง นะ ไอ้กระป๋องนี่ไอ้ถังนี่ก็เป็นถังเก่านะพี่น้องเดี๋ยวนี้มันใบละ100 200นะแพงมากพี่น้องอย่างแพงตัวเนี้ย ราคาพวก ไอ้กะละมังถังอะไรพวกเนี้ยแต่เนี่ยผมไปซื้อมาแค่10 กว่าบาท20 บาทเนี่ย เรามาทำอย่างเงี้ยมันก็คุ้มค่าใช่ไหม10 กว่าบาทนี่เรามาทำโอ้อยู่ได้นานเลยเราแค่เอามาใส่น้ำเฉยๆ เนี่ย ในสวนผมเนี่ย ส่วนมากมีแต่ถังแตกเนี่ยพี่น้องดูถังแหนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยถังแหนเนี่ย ถังเนี่ยใบต้อง200นะพี่น้อง อ่ะ200เห็นไหมผมเอามาใส่แหนผมก็ทำแบบเนี้ยมันก็อยู่ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อใบ200เราซื้อมา10 บาท20 บาทเนี่ยเรามาทำอย่างเงี้ย มันก็ถือว่ามันคุ้มค่าพี่น้อง อย่าเป็นทางก็มาลงคลิปให้พี่น้องดู เนี่ยวิธีปะถังแตกให้พี่น้องปะแบบนี้ ให้พี่น้องปะแบบนี้โดยกาวยางเราก็ทำเอง เราไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดเราทำเอง เอาน้ำมันเบนซินกับโฟมมาใส่ แล้วก็คนๆให้มันเหนียวให้มันเข้ากัน เนี่ยพี่น้องก็อยู่นะ มาลงคลิปให้พี่น้องดูสวนองุ่นชายทุ่งตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยศรีสะเกษพี่น้อง จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ รายงาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับพี่น้อง สวัสดีครับลาไปก่อน